สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เลาะสวนยามเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยร้อนหลายค่ะ ก็เลยออกมายามมื้อเช้า รดน้ำพืชผักค่ะพี่น้อง ผมก็สิมาอัปเดตบักพริกด่างของบุ๋ม ในกระถางนี่ค่ะ ที่บุ๋มไปจิ้มเขาออกมา บุ๋มไปจิ้มเขามาบุ๋มเห็นเขาด่าง ใบไม้ที่เขาเกิดออกมาก็ด่างคือกันค่ะพี่น้องนี่ ต้นเขาก็สมบูรณ์สวยดีค่ะ แต่ก็จะนานใหญ่แน่เนาะ นานใหญ่ ใหญ่ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะแม่นเนี่ยครั้งแรกเด้อค่ะ แดดเผาบักอะโวคาโดบุ๋ม อะโวคาโดค่ะพี่น้อง หลังจากที่บุ๋มอ่าชำในน้ำแล้วบุ๋มก็เอามาลงดินนานใหญ่ นานใหญ่มาก กว่ารากจะ กว่ารากเขาจะแทงออกมาประมาณบ่แม่น สามสี่ เดือนพู้นบ่ค่ะ ที่บุ๋มชำในน้ำ บุ๋มเพิ่งจะเอามาปลูกในกระถางได้ประมาณ ประมาณสองเดือนได้ เดือน เดือนกว่าๆนี่ล่ะ นี่ เดือนกว่าๆยังบ่ถึงสองเดือน พืชผักยามมื้อเช้า อันนี้ก็สิแม่นบักพริก อู้ พ่อใหญ่กำลังสิไปทำงาน อันนี้ก็สิแม่นบักพริกอันเจ็ดสีค่ะ พริกเจ็ดสี พริกสามสีนั่นแหละ แล้วแต่ผู้ใดจะอันนับได้นับบ่ได้เนาะค่ะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่น เพิ่นเคยนับแล้วมันบ่ได้ถึงเจ็ดสี บุ๋มนับได้เจ็ดสีค่ะพี่น้อง คือเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ จากเขาอ่อนเขาก็จะเป็นสีขาว อ่า ช่วงที่เขาอันยังประมาณอายุกลางๆ เขาก็จะเป็นสีส้ม สีม่วง สีหยังมาแหน่จั่งซี้ค่ะ สลับสีกันไป ก็คลิปที่บุ๋มเคยลงให้เบิ่งปีกายนี่ล่ะ ปีบ่ปีกายดอก ประมาณต้นเดือน ต้น ต้นปี ต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกรากุมภานะคะ นี่ หาหม้องลงบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง ดินก็บ่พอต้องไปปรุงใหม่ กระถางใหญ่ก็บ่มีค่ะ บักตำลึงคือกัน อันนี้บักตำลึง อันนี้ลูกเอามาให้ ลูกเอามาให้ บุ๋มก็เลยชำไว้ค่ะ อันซุมอยู่ข้างบ้านที่บุ๋มชำไว้น่ะหลายหลาย แต่ว่าหั้นบ่มีเวลาปลูก ส่วนตรงนี้ก็แม่นบักหุ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งของ ของปีกายนี่ล่ะค่ะ บักหุ่งของปีกายที่รอดมาได้ รอดหนาวมาได้ ส่ำนี่ล่ะ บุ๋มเอามาประคบประหงมเอาค่ะ ก็เริ่มใหญ่เริ่มหยังมาแล้ว บัดนี้ก็สิหาหม้องปลูก <laughs> หาหม้องปลูกอีกแล้วพี่น้อง เมื่อยขุด เมื่อย เมื่อยขุดหลุมขุดดิน ปวดหลังปวดเอว ส่วนตรงนี้ก็สิแม่นมะเขือพวงที่บุ๋มปักชำจากกิ่งปักชำค่ะ ได้ส่ำนี่ละรอด รอดมาประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีค่ะ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ มันมันบ่รอดเบิดเนาะ มันบ่รอดทุกกิ่งค่ะ แดดเผานี่อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน ยกเข้ามาไว้ข้างในจั่งรอด คันเอาไว้ข้างนอกนี่บ่รอดค่ะ ตาย ตายแดด อ่อน อ่อนซอนบักพริกต้นนี้เด้ งาม งามค่ะ บุ๋มก็จักสิถ่ายอิหยังหรอกค่ะ แต่ละมื้อมีตั้งแต่บักพริก ช่วงนี้สิมีบักพริกบักเขือค่ะ พืชผักหน้าร้อน บักพริกบักเขือ บักอาโวคาโดนี่จักมันมักอากาศแบบใดเด้อ บุ๋มก็บ่เคยปลูกค่ะ เดี๋ยวจะไปหากระถางมาไว้ กล้าไปซั้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีหม้องลงคือเก่าค่ะ มันเป็นต้นใหญ่เนาะ มันต้องมีสวนใหญ่ๆลง นี่ เดี๋ยวสิไปหาปลูกหม้องใด อืม งาม ต้นบักพริกอันนี้งาม เดี๋ยวถ่ายรูปจักบาทก่อน ส่วนอันนี้ก็สิแม่นผักมิค่ะพี่น้อง ผักพรมมิ หรือว่าผักมิ หรือเขาบางคนเพิ่นก็เอิ้นพรมมิซื่อๆเนาะค่ะเนาะ นี่ ผักสมุนไพรพรมมิ เดี๋ยวผมจะได้เอาไปปลูกทางอื่นค่ะ ผมไปรื้อมา ผมรื้อแปลงเขาค่ะ รื้อแปลง แล้วผมเอาดินมา เอาดินมาให้ใส่ในกระถาง เอามาปรุงใหม่ ปลูกบักพริกค่ะ รื้อแปลง ผมย้านเขาดับพันธุ์ ผมก็เลยเอามาลงอ่างนี่ไว้ เอามาลงอ่าง อ่างบัวนี่ไว้ งำบัว งำบัว นี่ แทงยอดขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง ผมรื้อมาเนาะ มาถิ่มลงไว้นี่ แล้วแทงยอดมา เดี๋ยวก็สิได้เอาไปปลูกทางอื่น ปลูกเป็นพืชคลุมดิน สงสัยสิไปปลูกหน้าบ้านพู้นล่ะค่ะ เอาปลูกใต้ต้นไม้ไว้ ปลูกพืชคลุมดินก็ได้ เอาไว้กินก็ดี เป็นสมุนไพรค่ะพี่น้อง สมุนไพรเป็นยานอนหลับได้ดีสบายเลย ผมไปกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ผมมาส่ำนี่ล่ะ จักผมสิถ่ายอิหยังไปหาทำความสะอาดบ้านก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ